คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้พิจารณาค่า FT ขายปลีกสำหรับเรียกเก็บในงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2566 โดยมีมติเห็นชอบค่า FT เรียกเก็บจำนวน 66.89 สตางค์ต่อหน่วย ส่งผลให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยปรับลดลงจากงวดปัจจุบันจาก 4 บาท 70 สตางค์ต่อหน่วย เหลืออยู่ที่ 4 บาท 45 สตางค์ต่อหน่วย และให้มีผลตั้งแต่รอบบิลเดือนกันยายน 2566 ทั้งนี้การพิจารณาดังกล่าว กกพ.ยึดหลักเกณฑ์ตามประกาศกกพ.เรื่องกระบวนการขั้นตอนการใช้สูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าโดยอัตโนมัติ พ.ศ. 2565 และได้พิจารณาประโยชน์ของประเทศ รวมถึงสภาพการแข่งขัน และความสามารถในการให้บริการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และการรักษาเสถียรภาพความมั่นคงการให้บริการระยะยาว นายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่า หลังสถานการณ์โรคโควิด -19 คลี่คลายลงตั้งแต่ต้นปี 2565 ส่งผลให้ธุรกิจจัดประชุม ฝึกอบรม แสดงสินค้าและคอนเสิร์ต หรือธุรกิจไมซ์ที่ชาวต่างชาติ โดยเฉพาะภูมิภาคเอเชีย ทยอยเดินทางเข้ามาจัดงานในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง สะท้อนจากรายได้ในปี 2565 ของธุรกิจดังกล่าว มีรายได้รวมกันสูงถึง 36,000 ล้านบาท และมีกำไรมากถึง 1,280 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 1,630 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา หรือมีการเติบโต 457% จากข้อมูลของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB ระบุว่าระหว่างเดือนตุลาคม 2565 ถึงมีนาคม 2566 พบว่านักท่องเที่ยวต่างชาติ 10 อันดับแรกที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยผ่านธุรกิจไมซ์ประกอบไปด้วย อันดับ 1 มาเลเซีย อันดับ 2 สิงคโปร์ อันดับ 3 เวียดนาม อันดับ 4 เกาหลีใต้ อันดับ 5 สหรัฐอเมริกา อันดับ 6 อินโดนีเซีย อันดับ 7 ญี่ปุ่น อันดับ 8 อินเดีย อันดับ 9 เยอรมนี และอันดับ 10 ประเทศจีน นายกิรติ กิจมานวัฒน์ ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เปิดเผยว่าทอท.คาดการณ์ในช่วงวันหยุดยาวติดต่อกัน 6 วัน ระหว่างวันที่ 28 กรกฎาคม ถึง 2 สิงหาคม 2566 ท่าอากาศยานของทอท.ทั้ง 6 แห่ง ได้แก่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานหาดใหญ่ และท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย จะมีผู้โดยสารจำนวนมากมาใช้บริการ ทั้งการเดินทางทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ โดยภาพรวมคาดว่าปริมาณผู้โดยสาร 6 ท่าอากาศยานใน 6 วันนี้จะอยู่ที่เกือบ 2 ล้านคน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 20% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาปกติ ซึ่งมีผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ 270,000 คนต่อวัน โดยยืนยันว่าท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่ง โดยเฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังสามารถรองรับปริมาณผู้โดยสารได้อย่างเพียงพอ